สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อยู่ที่คอกวัวของผมนะครับ วันนี้มีปัญหาเรื่องวัวมาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็นี่ครับแม่แดงแม่นี้นะครับ ผมมาหาเขาตอนประมาณ8 โมงกว่าๆนะครับ เกือบ9 โมงนะครับ เพื่อจะนำอาหารนำหญ้าเนเปียบดอะไรมาให้เขานะครับ ปรากฏว่าเขาขาเหมือนจะเป็นตะคริวทั้งสี่ด้านเลยนะครับ สี่แข้งเลยนะครับ <laughs> ทั้งขาหน้าขาหลังนะครับ เขายืนแบบเกร็งๆเหมือนจะเป็นตะคริวนะครับ เหมือนจะเป็นตะคริวแล้วก็ยืนด้วยเหมือนกับยืนด้วยปลายเล็บนะครับ บางเท้ายืนด้วยปลายเล็บนะครับ จะไม่ยืนเต็มเท้าแบบนี้นะท่านผู้ชม แล้วก็เดินขาจะเป๋ๆนะครับ ยืนเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ ยืนเนี่ยครับเหมือนเขายืนจะเขย่งเขย่งไม่ยอมยืนเต็มเท้านะครับ ผมตรวจดูแผลตามเท้าตามอะไรก็ไม่มีแผลนะครับ น้ำมูกน้ำลายก็ไม่ไหล แต่มีขี้ตานะครับ มีขี้ตาด้านขวาของเขานะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ มีขี้ตาสีขาวๆอยู่เกาะอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ ก็จับใบหูดูนะครับ ก็อุ่นๆครับ แต่ปลายหูเย็นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เอาอาหารให้กินเขาก็กินอาหารดีนะครับ กินอาหารดี แต่เขายืนซึมเป็นพักๆนะครับ แล้วก็ยืนแบบมือๆนะครับ แล้วก็ยืนเวลาจะขยับเท้าอะไรก็เหมือนคนเป็นตะคริวนะครับ เขาท้องนะครับ เขาท้องได้5 เดือนนะครับ ผมเองก็เอ๊ะมันเป็นอะไรกันแน่นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเอายาแก้ไข้มาฉีดให้เขานะครับ แล้วก็วิตามินนะครับตะพวกไบโอนะครับ แล้วก็AD นะครับ ให้อย่างละ 10 ซีซีนะครับจำนวน 3 เข็มนะครับ ยาแก้ไข้ 1 เข็ม แล้วก็วิตามิน 2 เข็มนะครับ นี่ผ่านไป 1 ชั่วโมงนะครับ ตอนแรกๆหลังจากที่ฉีดแล้วเขายืนซึมอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ หลังจากปล่อยแปลงหญ้าให้เขาแทะเล็มเนี่ยครับ แล้วก็เนี่ยครับประมาณ 1 ชั่วโมงหน่อยๆนะครับ เขากลับมากินหญ้านะครับ เดินกินหญ้ากินอะไรได้ปกตินะครับ นี่ ผมเองก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันนะครับ ผมเองก็ คาดการไว้นะครับ อาจจะเขาจะเป็นไข้อ่อนๆหรือว่า เขามีอาการขาด สารอาหารเหมือนคนท้องแล้วจะชอบเป็นเหน็บชาเป็นอะไรบ่อยๆนะครับ มันจะเป็นอาการเดียวกับคนเราหรือเปล่านะครับเพราะ ผมเมื่อก่อนเนี่ยแฟนผมท้องเนี่ยก็ชอบเป็นตะคริวบ่อยๆนะครับ เพราะว่าอาจจะต้องการพลังงานมากหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมก็เลยฉีดให้ทั้งยาแก้ไข้แล้วก็พวกตระกูลวิตามินเข้าไปนะครับ แข้งขาตอนนี้ก็เดิน เกือบปกติแล้วนะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าเขาจะเป็นไข้ขาแข็งนะครับตรวจดูไข้ก็ไม่มีนะครับเนี่ยวางเท้าวางอะไร ก็ ผิดปกติไปนะครับไม่เหมือนเขานะครับเพราะว่าเขาจะเป็นพวกที่ตระกูล วัวที่ค่อนข้างที่จะเดินไว แล้วก็ ไม่ชอบให้เรา จับเชือกดึงอะไรเขาจะเดินเองนะครับเป็นวัว ปล่อยไล่ทุ่งมาก่อนนะครับ แล้วก็มาสนสะพายทีหลังนะครับทำให้เขาไม่ค่อยชอบในการติดเชือกเท่าไหร่นะครับ เขาจะเป็นวัวปาดเปรี้ยวนะครับ วันนี้ก็เลยดูซึมๆไปผมก็ดูตามเล็บตามซอกเล็บต่างๆนะครับ ไม่มีอาการ ที่ต้องดูซอกเล็บต้องดูตามปากตามอะไรก็เพราะว่า ของลุงข้างๆเนี่ยครับเขาเลี้ยงวัวชนอยู่3ตัว ตอนนี้เขาเป็นโรคปากเปื่อยเท้าเปื่อยครับเมื่อวานผมก็ ฉีดยาให้เขาอีก1ชุดนะครับ ครั้งก่อนนั้นฉีดให้เขา1ชุดเหมือนกันครับเมื่อประมาณสัก3วันที่แล้วนะครับ ฉีดให้เขา1ชุดตอนนี้ เมื่อวานนี้หายไป1ตัวนะครับหายดีนะครับหายหมายถึงดีขึ้นนะครับอาการดีขึ้น1ตัวแล้วก็ อีก2ตัวยังมีอาการไข้อยู่ก็เลยฉีดยาแก้ไข้ให้นะครับ วันนี้มาเจอกับวัวของตัวเองก็ตกใจเหมือนกันนะครับนึกว่าจะติดโรคปากเปื่อยเท้าเปื่อยหรือเปล่านะครับ ก็มาดูตามเล็บ ตามปากนะครับตามจมูก ก็ ยังไม่มีบาดแผลอะไรนะครับ ก็เลยลองฉีดยาแก้ไข้นะครับแล้วก็วิตามิน ให้เขาดูนะครับปรากฏว่าก็เนี่ยครับอาการ เหมือนจะดีขึ้นแล้วนะครับก็สังเกตอาการมานี่เกือบชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับ อาการต่างๆก็ดีขึ้นนะครับ เดินก็ ดีขึ้นนะครับเมื่อกี้เขาจะเดินเป๋ๆนะครับขาเขาจะทางๆหน่อยนะครับ เหมือนกับคนเป็นตะคริวครับ เหมือนกับวัวที่เดินแบบเป็นโรคขาถกขาถอนนะครับท่านผู้ชม ซึ่งปกติตัวนี้ไม่มีนะครับ แต่วันนี้เขามีอาการแบบนั้นแหละครับแบบขาถกขาถอนทั้งสี่ขาเขาเลยนะครับ แล้วก็ ปล่อยทุ่งก็ไม่ค่อยและเล็มนะครับ ตอนที่ฉีดยาหายใหม่เขาไม่ค่อยและเล็มเพิ่งมาและเล็มได้ประมาณ1 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยก็เลยถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าใครที่เลี้ยงวัวแล้วมีอาการวัวมีอาการคล้ายกับวัวของผมนะครับลองคอมเมนต์นะครับ แนะนำสอบ บอกกันหน่อยนะครับ ว่าเขาเป็นเพราะอะไรนะครับ ว่าเป็นเพราะไข้อ่อน กำลังจะติดเชื้อไข้ หรือว่าเป็นเพราะเขากำลังจะติดโรคปากเปื่อยเท้าเปื่อย หรือว่าเป็นเพราะเขาขาดสารอาหารที่เกิดจากการต้องการใช้สารอาหารเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นวัวตั้งท้องนะครับ ท่านใดที่มีความรู้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับโรค <laughs> ตะคริวนะครับเหน็บชาในวัวเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาให้ท่านให้ผม ได้อ่านนะครับ ได้รู้นะครับว่าวัวท้องวัวอะไรมันมีโอกาสที่จะเป็นโรคเหน็บชา โรค ตะคริวหรือเปล่านะครับ แล้วก็เป็นความรู้ให้กับคนที่เลี้ยงวัวด้วยนะครับ ว่าเราจะต้องเสริม อาหารเสริมเกลือแร่ต่างๆ ให้กับวัวช่วงที่เขาตั้งท้องหรือเปล่านะครับ ก็ตอนเช้าเนี่ยเขาเห็นเขาซูบๆไปครับ ดูแล้วเขาคงไม่ได้กินฟางนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ ก็เลย คิดว่าเขาคงกลางคืนเขาคงไข้ขึ้น หรือมีอาการซึมๆป่วยๆนะครับ ปกติเขากินหญ้าดีแบบนี้ครับ กินหญ้ากินฟางเก่งตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็ปกติแล้วนะครับ เพิ่ง อ้วนมานะครับเขาเลี้ยงมาได้ประมาณเดือนกว่าแล้วครับตัวนี้ ท้อง5 เดือนนะครับ ก็เลย ไม่รู้ว่าสาเหตุแท้จริงเกิดจากอะไรนะครับ ก็จะเป็นการเล่าประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับ อาการของวัวที่เป็นเหมือนเป็นตะคริวนะครับ เป็นขาเหน็บชาทั้ง4ด้านเลยนะครับ ตอนเช้านี่เดินเขย่งเขย่งนะครับ เดินขาเป๋ๆขาไม่แข็งแรงนะครับ ยืนกินอาหารในคอกก็เหมือนจะเป๋ๆนะครับ ขาเขาถ่างออกจากกันนะครับ เหมือนกับขาอ่อนนะคล้ายโรคขาอ่อนนะครับ ก็เลยฉีดยาให้เขานะครับฉีดวิตามินให้เขาด้วยนะครับ ก็เลยฟื้นมาเนี่ยครับ ผมคิดว่าเขาคงจะเป็นไข้อ่อนๆนะครับ เพราะว่าปลายหูเขามีอาการมีแบบเย็นๆนะครับ จับดูแล้วเย็นๆที่ปลายหูนะครับ ก็เลยฉีดให้1 เข็มนะครับ ก็เป็นประสบการณ์เล่าสู่กันฟังนะเผื่อท่านใดที่มีประสบการณ์คล้ายๆผม หรือว่า ยังไม่มีวัวที่เป็นอาการคล้ายผมก็ ถือว่าเป็น การศึกษานะครับ เก็บไว้เป็นความรู้นะครับ สำหรับคนที่เลี้ยงวัวนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะเล่าประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับโรควัวนะครับ วันนี้โรคแปลกๆ นะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่เคยเจอนะครับ วัวเป็นตะคริวขาแข็งแบบนี้นะครับ นอกจากที่เขาเคยเป็นขาถกขาถอนมาครับ ส่วนตัวนี้ปกติเขาไม่เป็นอะไรนะครับ วันนี้ก็มีอาการนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายอาการที่เขาเดินเซเซให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ ตอนแรกๆ นะครับ ตอนเช้าที่มาถึงนะครับ ตกใจนะครับ ก็เลยรีบเอายามาฉีดก่อนนะครับ ตอนนี้อาการดีขึ้นก็เลยนึกได้นะครับ ก็เลยถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าวัวมันมีอาการแบบนี้นะครับ ก็เล่าประสบการณ์ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังรับรู้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ